สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะ ให้เรานะคะคิดว่ามันจะผ่านไปได้ ให้คิดว่าปัญหาทุกปัญหานั้น เป็นเส้นทางให้เราก้าวไปถึงเป้าหมาย เวลาที่เราเกิดวิกฤตอย่างเช่นขายของหน้าร้านไม่ได้ ก็ให้เราเปลี่ยนนะคะเพื่อนๆ เปลี่ยนมาขายในออนไลน์กันนะคะ ให้ออกมาสร้างตัวตนนะคะเพื่อนๆ ให้ไปบอกต่อเพื่อนๆ หรือแชร์คลิปไปนะคะ ให้เราอ่ะช่วยกันนะคะ เป็นแรงใจร่วมมือร่วมใจคนไทยและคนทั่วโลกนะคะ ก็จะผ่านปัญหานี้ไปได้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ ให้โฟกัสว่าเราจะผ่านมันไปได้ อย่าคิดว่ามันเป็นปัญหานะคะ ขอบคุณด้วยใจด้วยรัก ด้วยความ